Wherever we go,
วันนี้ออกจากกักตัวแล้วนะ เย้ บ๊ายบายเตียงนอน บ๊ายบายห้อง บ๊ายบายทีวี บ๊ายบาย กระเป๋าใหญ่ของเราสองใบ ไปกันเถอะเดินทาง บ๊ายบาย เรากำลังจะเดินทางไป Paddington Station นะ ตอนนี้เรากำลังผ่านไฮพาร์ค Yes, but maybe two years ago I forgot it. ถึง Paddington แล้ว
Wherever we go, we'll always know. From the highest mountain to the bottom of the ocean, yeah. Our song is running like a river. Let the current take us there. We've got the melody to set us free, singing destiny. We've got the melody to set us free, singing destiny.
วันนี้มารีวิวการซักผ้านะคะ ก็คือจะใช้แอปพลิเคชันในการจ่ายเงิน แอป Circuit แล้วก็ใส่เงินเข้าไปในนั้น แล้วก็มาถึงเครื่องปุ๊บเปิดไปแล้วก็เอาผ้าใส่ ผ้าใส่แล้วก็สแกน คิว อาร์ code ในแอป แล้วก็กดจ่ายเงิน แล้วก็กด start แล้วก็รออย่างเดียว พอเสร็จปุ๊บ ก็เอาขึ้นอบข้างบนค่ะ ก็คือทำเหมือนเดิม แต่ว่าเป็นสแกนตัวนี้ เขาตั้งไว้ให้หมดแล้วไม่ต้องเลือก แล้วก็รอเหมือนเดิม เสร็จแล้วว่าผ้าแห้งด้วยผ้าหน่อยหอมๆด้วย ง่ายจังเลย เดี๋ยวจะพาไปดูส่วนกลาง อยู่ชั้นใต้ดิน
มียิมมีที่นั่งเล่น ไม่มีคนเลยนะ มีส้ม มีที่กิน มีโต๊ะพูลเขาหายไปไหนกันหมดอุ้ยมีทีวี ดูหนังได้ตรงนี้ นี่ตรงนี้เป็นที่ที่กินอาหารเช้า มีอาหารเช้าให้ทุกวันเจ็ดโมงครึ่งถึงเก้าโมง
วันนี้เรานัดเพื่อนมาดูหนังที่นี่เลย เดินมาจากหอแค่ห้านาทีเอง เป็น cinema จ้า อยู่ข้างหน้าแล้ว นี่ มาดูเรื่อง Shang-Chi Marvel ครั้งแรกในการดูหนังที่อังกฤษนะคะ เดี๋ยวมารีวิวว่าเป็นยังไงบ้าง
From the highest mountain to the bottom of the ocean, yeah.
บรรยากาศยามค่ำคืน เรามาหาอะไรกินกัน
หนาวหนาว
หนาวมาก มาด้วยเสื้อตัวเดียว
Set us free, singing destiny. We got the melody to set us
มาแล้วน่ากินมาก คือเหมาะมากกับความหนาวตอนนี้ เป็นซุปหม่าล่าหน่อยๆ แล้วก็เลือกเครื่องปรุงเอง อันนี้เป็นไง อันนี้เป็นแบบผัดๆ
ผัดผัก
อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมาก วันหลังต้องมาสั่งอันนี้กินบ้าง
Wherever we go, we'll always know.
ฮัลโหล ตอนนี้เรากำลังเดินไปมอกันนะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าทางมันเป็นยังไง ตอนนี้กำลังเดินไปยูนะ แต่มันมีไปได้หลายทางมากเลยไม่รู้จะเลือกทางไหน เมื่อกี้เดินลัดเลาะไปที่แบบพวกหอพักนักเรียนที่อยู่ในมหาลัยลัดเลาะตึก แล้วก็มาโผล่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นถนนใหญ่แหละ ทำไมเราไม่มาทางนี้ ทำไมเรามาทางนี้ล่ะ เออจะถึงไหมวันนี้ <laughs> เอาใจช่วยด้วยนะ นี่คือตึก Building One ที่เราจะเรียนทั้งปี แต่ตอนนี้อยู่ด้านหลังจ้า กำลังเดินรอบหาทางเข้าอยู่ ลึกลับซับซ้อนงงมากเลย โอเค เจอคนเยอะแล้ว ไม่หลงแล้ว เจอทางเข้าแล้ว
They're so far away. <laughs>
ตอนนี้เรากำลังเดินกลับไปที่ที่พักจากหลังจากเรียนเสร็จ นี่คืออีกหนึ่งเส้นทางที่เป็นทางลัดไม่ต้องอ้อมเหมือนเมื่อเช้า เมื่อเช้าเดินตามถนนมา อ้อม แต่ทางนี้ไม่อ้อม แต่ว่าเก๋อยู่นะ คือต้องเดินกลางวันนะจ๊ะ เพราะว่าเนี่ยจ้ะป่าจ้ะ แต่ว่ามีคนเดินเยอะ เพื่อนเดินเยอะ เขาก็เดิน เดินกันเยอะอะ เมื่อกี้คนเต็มเลย นี่ข้างหลัง เก๋อยู่นะ สงสัยต้องวันหลังต้องใส่รองเท้าเดินป่ามา
Wherever we go, we'll always know.
วันนี้ทางที่เลือกคือทาง A มันมี A B C ไปดูว่าทาง A มันจะเป็นยังไงนะจ๊ะ ตอนนี้กำลังขึ้นเขานิดๆ เมื่อกี้เดินข้ามสะพานมา แล้วก็จะมาถึงทางแยก ก็จะเดินขึ้นไปบนนั้นอีก บ้านน่ารักมาก พอเราทะลุมาเราก็จะเจอกับสวนที่ใหญ่น่ารักนี้ เราก็เดินตรงไปต่อ เรื่อยๆ พอเดินมาชนสนามหญ้า ก็จะมีทางแยกเล็กๆที่เป็นไม้แบบนี้ เดินไปมอจ้ะ ไปเลย ถึงทางออกแล้ว และเราก็จะเลี้ยวซ้ายไปต่อ เราจะมาเอา บี อาร์ พี ที่นี่
We've got the melody to set us free, singing
แมวใครวะเนี่ย
destiny. We've got the melody to set us free,
สีสวยมาก เรากำลังจะไปกินซูชิ ตอนนี้จะหกโมงแล้วยังสว่างอยู่เลย พระอาทิตย์มันจะตกแบบ อ๋อ พระอาทิตย์มันจะตกแบบประมาณ เมื่อกี้เราเดินตามถนนนี้มา มาที่ร้านนี้ โกโตะ ราเมง restaurant เป็นอาหารญี่ปุ่น วันนี้เรามากินซูชิ ฮัลโหล
สวัสดีจ้าทุกคน เราออกมาจากกักตัวสิบวันเรียบร้อย ตอนนี้ย้ายเข้าที่พักใหม่ได้เกือบเกือบหนึ่งอาทิตย์แล้วนะ เมื่อวานเพิ่งไปตำกระทะใหม่มา แล้วก็ต้องทดสอบเตา induction ด้วยว่าใช้งานได้ไหม ถ้ามันพังจะได้ย้ายห้องทัน ก็เลยค้นค้นตู้ดู มีหมี่โคราชจากประเทศไทยมา เอาอันนี้แหละ ใส่ลงไปเลย สรุปว่าเตาใช้ได้กระทะร้อนดี ในนั้นมีน้ำจิ้มที่เขาให้มา เติมน้ำลงไป แล้วก็ใส่เส้นลงไป แล้วก็แค่รอให้เส้นมันสุกมันนิ่ม ว้าว เดือดปุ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 ดเลย อันนี้คือกุ้งที่ลวกมาแล้วจาก Marks Spencer นะ ราคาสามปอนด์ จะบอกว่ากุ้งมันดีมากเลย มันกรุบกรุบเด้งเด้งๆ จะกินเปล่าๆกับจิ้มซีฟู้ดหรือว่าเอามาใส่ในอาหารอะไรก็เลิศไปหมดเลยอะ ตอนนี้ทุกอย่างในกระทะก็สุกมาแล้ว เราก็เอาคนคนคนให้มันเข้าเข้ากัน ขั้นตอนต่อไปจัดเสิร์ฟเลยจ้า เอาตกไปแล้วหนึ่ง มีมือเดียวอะเนาะ อ้าว มาคีบดูเหนียวหนึบอร่อยจริงๆเลย
Our hearts are like stars, guiding us through the dark.